อืม รสชาติแบบบ้านๆเลย เส้นสดครับ
หืม ข้าวเหนียว
ปูน้อง ด้านนี้แซ่บ
ซื้อมาให้พ่อให้แม่กับหลานกินตัวหนึ่ง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะมาพ้อกันอีกแล้วค่ะ พี่น้องมื้อนี้เบียร์กับหนุ่ยสิพาพี่พาน้องมากิน ตำบักหุ่งเมี่ยงปลาเผาค่ะ วันนี้เรายกผักมาเป็นสวนเลยนะคะ
ครับผม
มาจากแซ่บๆนำกันบ่เว้าหลาย
มามาครับพี่น้องมามามา
มา ฉีกปลาให้คุณสากินก่อน เบ้ย
โอ้ยแมงวัน
เอามันคือมันคืออันอันนี้วะ
เด้อพี่น้องขอโทษขออภัยครับ
ปลาปลา
บัดนี้สิบ่เป็นคุณสาวไว้ได้กินเธอ บ่ได้กินง่ายดอกมื้อนี้
เออ โอเคมา คุณสาเฮ็ดให้กินนะคะ
อืม
อันเปลือกมันคือบ่ร่อนวะ
นี่ได้แล้วนั่นเออ
ฮะ
ที่จริงเขาต้องกินเกลือกินหยังนำเด้มันรสชาติเพิ่มรสชาติไง
เอาข้าวเหนียวมา
เพิ่มรสชาติกันพี่น้องโอ้ยเป็นไร
มาจากแซ่บๆนำกัน
อื้อหือ
กินเกลือ
รสชาติฟีลแบบ กินปลาปิ้งปลาเข็งอยู่ข้างหน้า
มื้อนี้มื้อนี้มื้อนี้ซื้อเขาเอาเด้นี่
ข้างข้างหน้า
เอ่อ ให้บอกบ่ ปลาบ่สด เบิ่งก็รู้
สดครับ
หือ
สดเนื้อหวาน
ถ้าสดไม่ได้ทำ
เนื้อหวานจริงสด
ทำไมมันแห้งอ่ะ
เอากระสิปิ้งแต่เช้า <laughs> มันยักหมดแล้ว
อืม ไม่ใช่หรอก หือ
อืม ตำหุ่งครับ
อืม
กินเบียร์มากิน อืม รสชาติแบบบ้านๆเลย
มาจากแซ่บๆนำกัน
ขาดบ่ได้พี่น้อง เส้นสดครับ
หืม
ขาดบ่ได้เลย
ข้าวเหนียว
อืม
กินกับปลาเผา จุ่มน้ำจิ้ม <laughs> ชอบกินกับน้ำจิ้ม หืม อืม
ขอบคุณครับ ชื่อเล่าครับ
อืม
อืมครับหอม
ขนมจีน ห่อ ห่อผัก ปลา โอ้ยไม่วัน
อืม อืม เพิ่นได้ปูดองมาให้นำ ปูเนาะ ด้านนี้แซ่บ อาจจะปู อืม ครับ
กลาง
เนาะ อืมแต่มันนี้
ถ้าปลามันสดมันจะเป็นยังไง เนื้อมันจะนุ่มๆไม่ใช่เหรอ มันจะไม่เป็นผุย
ระว่ามันสดเลยระว่าปลาเรา
ๆอืมมาเถียงคนกินปลาเผา มาตั๋วคนกินปลาเผาบ่ได้เด้นอกจากพี่น้อง เอาพี่น้องคอมเมนต์มาเด้อ ถ้าปลาสด แล้วเอามาย่าง มันจะเป็นผุยๆแห้งๆแบบนี้บ่ ถ้าปลาสดมันจะเป็นแบบ ฉ่ำๆน้ำเนื้อเนื้อมันจะฉ่ำๆน้ำ
ถามเพิ่นอยู่เพิ่นบอกว่า เพิ่นบอกว่าปลาสดอยู่
<laughs> ใช่ไหมคะ คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะ
ก็ซื้อมาสองตัว ให้ยายกับน้ำตาลกินตัวนึง
อืม
กับตะดิน
ซื้อมาให้พ่อให้แม่กับหลานกินตัวหนึ่ง อืม
ตำนุ่งแซ่บนะเนาะ ตำปูหน้าบ่มันเนี่ย <laughs> กินมันกินอยู่หน้าเลยปลาเผา
เส้นขนมจีนสด อ้าวทำไมไอ้เยอะจัง
ถ้วยหนึ่งเนาะถาดหนึ่ง
อ๋อ
ใช้ไปเลย โมเมนต์นี่กะสิพี่น้อง เห็นหลายคน เห็นงานโรงงานเนาะนัดกันไปกิน จังน้องสาวผมเหมือนกันนัดกันไปกิน
กินอะไร
เลิกงานมากอะ ส้มตำปลาเผา
บอก ไม่เคยมีโมเมนต์นั้นเลย เวลาทำงานอยู่กรุงเทพ
โมเมนต์หนัง
ฮะ
เขากล้องมา อืม
หมูกระทะ
อืม
เพราะถ้าใครถ้าไม่ถ้าไม่มีใครชวนกินส้มตำก็จะไม่กินเพราะ
เอาหนังไหมปะ
ฮะ
หนังมา มันหนังกับยังหนังโพดหลายให้เนื้อติดน้ำเนี่ย
อ๋อ ทำไมต้องกินหนังอ่ะ
เอ้า มันก็ติด เกลือมันอร่อย
ใช่เหรอ
อืมกินดูดิ
อืมมันเป็นเกล็ด
อืม
อืม ตัวไม่ตัวไม่ตัวข่อยกิน มันเจ็บปาก
กินดูว่ามันอ่ะ
อืม
บ่กินหัวบ่
น้องพี่น้อง ไม่ตัวกินเกล็ดป่าวะ
บ่กินหัวบ่ เป็นคนตัวไหนเนาะ หัวแมงวันแม่มาแล้วพี่น้อง
ได้ค่ะ
ใหม่ๆนี่ยังแซ่บนี่ นี่พี่น้อง
เอาอะไรมาใหม่
นี่ ใหม่ๆ
ใหม่ๆ
<laughs> บ่ได้ว่าใหม่เด้ใหม่ๆ นี่ แซ่บพี่น้อง มาเด้อครับกินนำกันครับ
คือห่อห่อผัก ย่าง
อืม
อืม อ้าย แมงวันเข้าปาก
<laughs> เออหัวเนี่ย
ข้าง
อืม
ปูนาเขาหอมไหม
อร่อย
ลอง
อืม
ลองดู
อร่อยนะว่า เพิ่งดองแหละป้าว่า
อืมไม่เค็ม
อืม เราข้าวให้
อืมแซ่บค่ะ
แซ่บ แซ่บหรือหิว
แซ่บหรือหิว
หิวนะ
แซ่บแหละ
หิวข้าวก็บ่กล้ากินพี่น้องเอ้ยกินผู้เดียวมันบ่แซ่บถ้าเขา เมียบ่กินนำบ่แซ่บเด้เป็นคือกันนำผมอยู่บ่พ่อบ้านทั้งหลาย
จำกับปูหน่อยกินกับกับปูหน่อยเออกับปูหน่อย อืม
ให้กินคำหนึ่งก็หน้าลูกเมียลอยมากินบ่แซ่บดอกผมว่า <laughs> ผลิต
อืม
ซอยเห็ดข้อง ใส่ไก่พี่น้อง เศรษฐกิจพอเพียง เรือเสียหนองเบียร์ไทยคลิปให้พี่น้องเบิ่งอยู่ เศรษฐกิจพอเพียง อืม จับเยอะๆ อืมสีล้อมเนี่ย
กับปู
ทางอันออก
อืม
ปูน้อยปูใหญ่แซ่บเบิด เดี๋ยวนี้มันก็สิมีปูน้อยแหน่
โอ้ยไม่วันก็ได้ห่วย หาแมงวันเหรอได้บัดเนี่ย ทั้งแถว
แม่ตุกยังว่าจับมาก้อยกินแหน่แม่ตุกว่า <coughs> มาเด้อแม่ตุกกินนำกันครับลืมเลย <laughs>
เอา อืม อืม
คันปลามันสดเนื้อมันสินุ่มๆฉ่ำๆ
ปลาไม่สดบอกแล้ว ซื้อเขาไม่สู้แบบว่า
หรือว่าแกเฮ็ดแต่เช้าบ่ย่างแล้วย่างอีกบ่มันเลยแน่นๆเข้า
ไม่ น่าจะเป็นปลาเมื่อวานหรือเปล่า แบบอาจจะซื้อมาแล้วแล้วทีนี้ย่างไม่หมด แล้วเข้าช่องแข็งไว้ ถ้าเอ้ยถ้าเข้าช่องเข้าช่องเย็น
อืม
อืมก็มาทำใหม่มันก็จะเป็นปลาแบบนี้
บ่
อืม ค่ะพี่น้องคะสำหรับมื้อนี้เนาะ ก็เอาตำอ่าตำบักหุ่งเมี่ยงปลาเผาถาดใหญ่ๆมาฝากพี่ฝากน้องค่ะไผมักคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เบียร์กับหนุ่ยนำแหน่เด้อค่ะพี่น้องค่ะสำหรับมื้อนี้เบียร์กับหนุ่ยก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ